เป็นบุญบันดาลอำนาจวาสนาสิทธิกัมมังมหาบุญบารมีจงบังเกิด พุทโธรัตนังธัมโมรัตนังพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังเกิดเดชะบุญบารมีก็ขอให้เจ้าจงรวยล้นฟ้าขอให้เจ้าจงรวยล้นดินเกิดกสิณถึงพุทธมกะมหายานข้าพระ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ทั่วท้องพิภพ ได้จงกรมเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาว่าวันนี้คืนดีวันดี ข้าก็เปรียบเสมือนยันตะมหายาน จะเหินฟ้าเหินดินลิขิตแห่งวันนี้ข้าพญาตาเนี่ยก็ได้เข้าตำราเรียนหนังสือได้รู้ว่าเหินก็คือห้าคือหกใช่ไหมล่ะ ย่อมาจาก ตัวอักษรหรือวันชนะภาษาตัวไหนข้าก็ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นแต่มนุษย์บอกว่าเหินฟ้าเหินดินมีห้ามีหก จะจงกรมด้วยอนุสงส์แห่งบุญใดเล่า ถ้าห้ากับหกจะเลือกพี่เลือกน้องหรือจะเป็นทองคู่อันเดียวกัน ถ้าจะเหินเป็นชาละวันแห่งอริยเมตไตรว่า ชาละวัน จะอุ้มนางอะไรลูกมนุษย์รู้ไหม
นางวันทอง
นางวันทองเข้าไปที่ไหน เข้าไปที่ไหน
ที่ถ้ำ
ที่ทำอะไร
ทำนางนอนด้วยล่ะ
ยากตานังพมมาสิทธิกำมังมหาพุทโธวาสนาเปรียบเสมือนปราสาทราชวัง
ยายทำนั่งนอน
เปรียบเสมือนพุทธทาสอำนาจวาสนา จงกรมเป็นผืนพุทธมกะมหายาน ได้สืบทอดตำนานอริยเมตไตรว่าข้าจะเหินฟ้าเหินดินกสิณถึงพุทธทาสอำนาจวาสนาว่าหกกับห้า มาแล้ว หกกับห้ามาแล้วจะเป็นอริยสงฆ์แห่งบุญกรรมได้หรือไม่ ถ้าหกมาจะมาอันที่อันดับที่เท่าไหร่ หรือห้ามาจะมาในอันดับที่เท่าไหร่ถ้าจากซ้ายไปขวาหรือจากขวามาซ้ายมนุษย์เขาเรียกหลักอะไรบ้าง
หน่วยหลักสิบครับ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ
หลักอะไรมนุษย์นับสิ
หน่วยสิบร้อยจ้ะ
ร้อยพัน
หน่วยสิบร้อย นี่คือเลข เลขสามตัวท้ายที่พวกเจ้าพึงปรารถนาใช่ไหม
จ้า
อัฏฐมหายานจะเกิดเป็นบุญบันดาลได้หรือไม่ถ้าเจ้าบอกว่าเหินฟ้าเหินดิน ถึงอัฏฐมหายานใดก็ขอให้เป็นเกี้ยวทองคำ ขอให้เจ้าได้นั่งบัลลังก์เหมือนนางนิ่งน้อยตัวนั้นข้าบอกว่าอายุสามสิบหกปีจะรวยสามสิบเจ็ดปีจะได้ก็ขอให้เจ้าได้ทรัพย์ได้บุญญาธิการ ถ้าหนึ่งในอัฏฐมหายานว่าเหินฟ้าเหินดินคือห้าคือหก จะตกอัฏฐมหายานใดล่ะ ให้เป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาวันนี้ ถ้าหกมา หกอริยเมตไตรมหายานถ้าตัวหน้าตัวหลังถ้าหัวทิ่มเขาเรียกอะไรมนุษย์ เลขอะไร
เก้า
เลขเก้ามันหัวอะไรลูก
หัวขึ้นเลขหกครับ
ถ้าหัวทิ่มเลขอะไรมนุษย์
เลขหกครับ
เลขหกถ้าหัวตั้งมันเป็นเลขอะไร
เลขเก้าครับ
นี่แหละมนุษย์เอ๋ยถ้าบอกว่าหัวตั้งหัวคว่ำหัวหงายหัวตายหัวเป็น วันนี้ ปู่ก็รู้ตาก็เห็นลิขิตแห่งกรรมเวรอำนาจวาสนาถ้าเจ้าล่องหนเป็นตัวเป็นตนเจ็ดอรหังมหาพุทโธจับบังเกิดแห่งบุญบันดาลยากตานัง เจ็ดสิบห้า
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 เจ็ดสิบห้า อัฏฐมหายานว่าเจ็ดสิบห้าคืออะไร พุทธทาสอำนาจวาสนายากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธถ้าเลขตัวหน้า หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมล่ะ ก็ซื้อหกห้าเจ็ดเจ็ดห้าหก และก็ซื้อเก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ขอเจริญภาวนา ถ้าเจ็ดสิบห้าอยู่ก็ขอให้ดังก้องฟ้าถ้าห้าสิบหกอยู่ก็ขอให้ดังก้องดินถ้ากสินถึงพุทธทาสว่าห้าสิบเก้าจะเป็นบัลลังก์ทองก็ขอให้เจ้าได้ทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนานะมึง คำคำเดียว อัฏฐมหายาน จำได้ไหมล่ะเลข หก ห้าเจ็ด เจ็ดห้าหก ถ้าหัวคว่ำหัวหงายก็คือเก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า มีแค่นี้แหละลูก มีแค่นี้แหละให้มั่ง ขอให้มี ขอให้ดี ขอให้ได้ เกิดบุญกรรมอำนาจวาสนา พุทธมกามหายานใดเล่า ถามว่า แล้วเลขอะไรอีกที่มนุษย์อยากจะได้
ท้ายสองตัว
นู่นไปเอากับอีนางคนนู้น
สามหก
สามหก
ไปเอากับนางคนนู้น
สามหกปี
สามหกอายุสามหกปี
บ่ อายุเรา
มนุษย์เอ๋ยข้าบอกตั้งแต่คำแรกคำเดียว
อายุ
สามหก
ก็ผ่ายังอายุเรา
สาม
สองตัวนะสามหกสองตัวนะสามหก
สามสิบหกปีเป็นสิรู้
อายุอายุ
สามสิบหกสามสิบเจ็ด
สามสิบหกสีรวยสามสิบเจ็ดสีได้
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่มีอีกแล้ว
สามหกสามเจ็ด
ถ้าใครรวยขอจอบขอเสียมข้าเป็นคนขยันได้ยินไหม
จ้า
มนุษย์ขยันเหมือนข้าไหมล่ะ
ครับ
จ้า
ขอให้ขยันไว้และจะไม่อดตายปัญญามีสมองประเสริฐเป็นไฉนถ้าสิบปีร้อยปีไม่สิ้นหรือดับไป
ไหน
จะจงได้มีความดีความมีไม่สิ้นเอ้ยได้ยินไหม
ครับ
ได้ยิน
ครับ
เออมนุษย์ นี่ ข้ามีแค่นี้แหละมีอะไรจะคุยกับข้าอีกไหมล่ะ มีอะไรจะถามข้าอีกไหมล่ะ
ทำหยังเพิ่นบ่ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้าวต้มมัดมาให้กิน
ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆมาด้วย
ปลาคอปลาคอปลาคอ
ปัด เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อจ้า
เออจะค่อยไปยาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้ม
ขอให้เจ้ารวยทำบุญขอให้เกิดทานบารมีทำทานขอให้เกิดดีในชีวิต
ฟักทองมาให้ครับ เออ ฟักทองก็มีครับด้านหลังนี่ครับ
เออ
ฟักทองครับ ต้มฟักทอง
พรุ่งนี้ต้มฟักทองจ้า
แล้วก็จะได้รวย ใครลำเป็นก็ลำเอาเขาอยากลำก็ลำให้เขาไป แต่ข้าชอบจอบชอบเสียม
คือสามตัวเพิ่นก็สิมาล่ำ
ล่ำเลยทีละ
เป็นคือกันบ่
คือกันบ่
หกห้าเจ็ด
แมนจ้า
หกห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกแล้วก็
แมนจ้า
เจ็ดห้าเก้า
ไปแบกแต่ฟืนมานะเนาะแบบนี้แหละ
กลับไปกลับกลับกลับเอา
ครับเอา
เอาจอบเอาเสียมไปขุดฟืน อยู่ปราสาทบ้านโนนกลาง
เหนื่อยเลยเนาะ
แมนเลยจ้า แมนขยับกับแมน
จำได้บ่
แมน
แม่นอีหลีเลยแม่นบ่
ใหญ่แล้วเราเสียหนูอยู่ปสองแล้ว
บ่อ๋อก็สิจำได้ตัว
ได้จ้า
เรามาเรามาคนเหมือนกันเนาะ
แมนแมนแบบนี้แหละตาจันแบบนี้แหละ
หายบ่
แบบนี้แหละเราเว้าเสียงดังแบบนี้แหละ
บ่
แมน
ทั่วหน้าหน้าลูกหลาน ขอจงเจริญ บุญใดกรรมใดที่ได้สร้างทานบุญบารมีมา บุญใดกรรมใดที่ได้เกิดแห่งพุทธมกะมายานก็ให้เจ้าจงใช้ปัญญาเป็นที่ตั้งก็ให้มีวิริยะความอดทนอดกลั้นเป็นที่พึงประสงค์สร้างตัวตนให้เจริญและความสุขก็จะบังเกิดนะลูกนะ อืมสาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุอืม อืม ที่ข้าพเจ้าได้ทานแก่บุญบารมีกับมนุษย์ครั้งนี้ ก็
หอดเหรอ โอ้
มีอย่างอีกลูก เอาปากกากระดาษมาปูสิเขียนให้
ทองแดงเนาะ จังไหนก็ให้มันติดก่อน เออให้มันติดก่อนเป็นเลขไปก่อน อ่ะปูเขียนนะ
พุทธทาสอำนาจวาสนา วาสนายากตานังสิทธิกมังมหาพุทโธ ให้บังเกิดเป็นไก่แก้วกัลยาณิมิตรพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิด ยากตานังสิทธิกมังยากตานังสิทธิกมังมหาพุทโธอำนาจวาสนาเก้าสิบห้าเกิดเป็นบุญบันดาล สิทธิรูปังอำนาจวาสนาอริยมหาพุทโธจงบังเกิด เป็นบุญบันดาลอำนาจวาสนาสิทธิกมังมหาบุญบารมีจงบังเกิดพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังเกิดเดชะบุญบารมีก็ขอให้เจ้าจงรวยล้นฟ้าขอให้เจ้าจงรวยล้นดินเกิดกสิณถึงพุทธมกะมหายานเจ้าจงบังเกิดพุทธทาสอำนาจวาสนายากตานังโหนตุ นี่กลับไม่เบิดกุโตแล้วเด้อลูก
เหยียบไว้
อัฏฐมหายานยากตานังพรหมาสิทธิกำมังอำนาจวาสนาสามสิบหกปีจะดีจะได้ สามสิบหกปีจะมั่งจะมีเป็นอนุสงส์สามสิบเจ็ดปีดีอีกครั้งดีอีกตน ขอเป็นสร้างตนสร้างบุญบันดาลให้มั่นคงยากตานังสิทธิกำมังให้บังเกิดมัดผล สิทธิรูปังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดบังเกิดเป็นพุทธทาสอำนาจวาสนาสิทธิกัมมังยากตานังสิทธิรูปังยากตานังสิทธิธรรมังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดด้วยเถิด อ้าว วงกลมให้คือที่เด็ดได้อลูกเด้อ
ครับ
อ้าวสิทธิกัมมัง สิทธิอ้าว
ข้อสอบเฉลยแล้ว
ข้อสอบเฉลยแล้วไม่ยากไม่ยาก
ข้อสอบเฉลยแล้ว
ไม่ยากไม่ยากนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนเข้าห้องสอบ
เมื่อกี้เห็นจดกันตั้งหลาย
จ้าจ้าเดี๋ยวนักเรียนเข้าห้องสอบก่อนแป๊บเดียว
นักเรียนเตรียม ตรวจข้อสอบด้วย
เดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนจดข้อสอบก่อนปู่ อย่าเพิ่งเข้าไป
จดข้อสอบกันด้วยนะ เมื่อกี้เห็นจด
แล้วเราบอกมาตัวใดก็เอาตัวนั้นนะ
นักเรียนจดไม่ยาก
นักเรียนจดไม่ยาก
นักเรียนนี้จดไม่ยาก
จดให้ลูกศิษย์ลูกหานะ
ปัจจุบันนี้จดไม่ยาก
จดให้เขาลูก
สาธุสาธุเอาเขียนให้ทุกคนเขียนให้ทุกคน รวยทุกคนรวยทุกคน
อ้าว
รวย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 
ข้อสอบ
คุณป้าบอกนักเรียนจดข้อสอบเตรียม
จดข้อสอบเตรียมจดเตรียมแคปเตรียมแคปหน้าจอเลยเด้อ
แคปมาเลยเด้อหนึ่งสิงหาเด้อพี่น้อง
แน่นอนล่ะลูกเพิ่นท่าท่าอยู่เพิ่นอยากได้จอบได้เสียมได้ลา
จ้า
อยากไปจอบไปเสียมเด้
วันที่หนึ่งสิงหาคม
โอ้ ย
ถวายจอบถวาย
ออกแน่นอน
นะครับ
เสียมเพิ่น
ถวายจอบถวายเสียม
ก่อนสินอนอาราธนากล่าว
ถวายหลักกิโล
จ้า
ถึงเพิ่นเด้อ
เอารถแมคโครเลยบอเนี่ย
ก่อน
โอ้แม่ครูนักเรียนคนนี้มันดื้อเด้อจะขอข้อสอบกลับบ้าน
ฮะไหนข้อสอบตัวไหน
เอาขอขอกระดาษข้อสอบกลับบ้าน
นี่นักเรียนจะขอข้อสอบกลับบ้านจ้า
นี่วะ อ๋อเอาแคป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 
แคบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังเป็นยัง
เอาไว้หมู่เพิ่นเบิ่งเอาให้
อืม
อ่ะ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 
เพิ่นเอาไว้นี่เดี๋ยวสิเขียนให้ใหม่ดอกไปนำกันปู่จำได้อยู่
อ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจออ่ะแคปละแคปละ
อ่า
เอาไหนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เจอ
นักเรียนคนไหนจะเอาอีกอ่ะ
เพิ่นผู้ใดมาเพิ่นสิได้ซื้อแล้วกัน
อ๋อ
กันไว้เนาะ
เออเฮากะ
เอา
การเอาเสือทั้งบนทั้งล่างหลานบ่แน่นอนดอกลูก
ครับ อ่ะอยากได้จอบได้เสียมกะ เด้อ อยากได้จอบได้เสียมนี่ตัวนี้ละนี่ นี่เดี๋ยวแคปให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้ก่อน อืม แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ อืม อยากได้จอบได้เสียมเด้อ
เอ๊ะ
นี่ครับ
ที่เอาให้มึงคักๆมึงจอบกับเสียมดุปานใด พ่อใหญ่พ่อใหญ่จัน
<laughs> แท้แท้ ดุแท้แท้ดุ
อืม
เรามักเนาะเรามักเฮ็ดงานเราว่าเรามัน
แท้แท้ เรามักจอบมักเสียม
ไอ้ดุแห้งๆนะ
เออ
เนี่ย
บ่ฮู้ว่ามันสิเมื่อย
อืมนี่ ยี่หูดุ
ขยันแห้ง
อืม
อยากได้จอบได้เสียม
สะป่าเรามาสะป่าเบิดมือ มาสะ
ครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มีปู่เทพนะครับปู่เทพนะครับมา
เราเป็นคนนี่มาสะป่านี่คล้องนี่แหละสะตลอดเบิดมือเลยเบิดเว้นเลยจับปลาไป
สถานที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชค
สะป่านี่คล้องนี่แหละ
หลักกิโลตาเซ หลักกิโลตาจัน แล้วก็หลักกิโลปู่ประหาดนะครับ
แม่นได้ปลาโรดได้หยังไปอย่าง
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมมีปู่เทพนะครับ มาที่นี่ครั้งแรกนะครับ มาให้โชคให้ลาภให้กับ เอฟ ซี ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยรวยรวยเฮงๆเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ รวยรวยรวยนะครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
ขอให้เกิดบุญบันดาลได้ครับ เอามามาเอาจับยกข้างขึ้นแล้ว
วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆกันนะครับ
จับ
ที่ หลักกิโล ตาเซ หลักกิโลเยมี หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชค หรือว่าหลักกิโลสิบล้านแห่งนี้นะครับ วันนี้ปู่เทพมาครับมาโปรดปราน เลขเด็ดๆนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่ชม ทางช่อง YouTube นะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครั
ฝันเกี่ยว
บ
ครูบา
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ